ม
สามหน แล้วก็ต้นปีนี้อีกหนหนึ่งอ่ะ
อือ
เจาะเอาก้อนเนื้อไปอ่ะ
ๆๆ เออ
เจาะเอาก้อนเนื้อไปตรวจอ่ะ แล้วทีนี้พอเจาะเสร็จแล้วนี่ผ่าใหญ่อีกทีนี้ตัดใหญ่เลย
อื
ตัดใหญ่คือว่าจะตัดเต้านมออกไปเลย
ม ๆ ๆ
ถ้ามันมีขึ้นมาอีกนะ บอกไม่เอาไว้แล้วตัดเต้าไปเลย
เออ
บอกหมอไปแล้วอะ
อื อๆ ๆ
แต่ว่าเขาถ้าไม่มีไม่รู้เขาจะไอ้นั่นให้เราไหมนะ
จ้ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไหม
อืม ไม่ ๆเขาดูเขาเขาดู ไม่ หมอเขารู้ พี่จิตร เขารู้อะ ถ้า
อืม
มันไม่ได้เยอะขึ้น มันดี มันหาย เขาก็ไม่ไม่นั้นเขาไม่ใช่ต้องการที่จะ
ใช่ใช่พี่จิตรวันนั้นมันดำตรงนี้น่ะ ที่ว่าเราดูวันแรกน่ะอืม
ที่ วันแรกนั้นที่ว่าไอ้นั่นน่ะไม่ได้ให้มาบ้านไหมมาบ้านได้ถ่ายเอาที่ว่าตอนมันเป็นน่ะนะ
อืมใช่ อืมอืม อืม
ตอนที่ว่ามันดำที่ว่าไอ้นั้นน่ะ
อืม
มันจะดำหมดเลยนี่ตรงที่ว่าผ่าเผยนี่มันดำหมดเลย
โอ้ใช่แต่นี่มันเป็นสีเดียวกันกับเต้าข้างนั้นแล้วอ่ะพี่จิตร
อืม มันเป็นเนี่ย มันจะไอ้นั่นเนี่ยเนี่ยมันจะดำปิด
อืม
อย่างเมื่อก่อนมันจะขาวอยู่อย่างเงี้ย
ดำ
มันจะไม่แดงอย่างนี้เลย
อืม
อันนี้แดง
อืม มีเลือดฝาดขึ้นมาเนาะพี่จิตรเนาะแค่นี้เราก็ดีใจแล้วเนาะ
อืม
เออมันเห็นความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเราเอง
เปลี่ยนแปลงเยอะเลย ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงน้อยๆเปลี่ยนแปลงมากเลยอะ
อืม อืม
แบบว่าเราหนึ่งคือว่าเราว่าเออสบายตัวแล้วบอกว่าเราอุ๊ยกูเหนื่อยว่ากูทำงานกูใส่เหนื่อยเหนื่อยใจสั่นพอได้นั่งสักห้านาทีหรือสิบนาที มันก็เบยออกไปแล้วมันก็โล่ง
อื
เราก็ไม่ไม่ต้องหงุดหงิดทีนี้เราก็ไม่เครียดเอาว่า
มอืม อืมอืมเนาะพี่จิตรเออ
เราคิดว่าเออเดี๋ยวอีกสองเดือนกูจะไปผ่าเว้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แต่นี่ไม่แล้วเพราะว่าเราเห็นเราสบายตัวอะไรตัวเรามากำที่แผลที่อะไรมันเปลี่ยนแปลงไป
เออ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 ใช่ เออ ต่อให้ผ่ากูก็มีเลือดฝาดสู้กับมันได้เนาะพี่จิตรมีพลังสู้
ใช่ ใช่
ไม่เอามือเอามือลูบลูบดูนี่
อ่ะอืมใช่ อืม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 
มันจะไม่เหมือนนิ้วของเราเลยนะ เมื่อก่อนมันจะบานกว่านี้อีก มันจะไอ้นั่นเลย อันนี้มันยุบลงเลย
โอ้
มันยุบหมดเลย
ยพี่จิตรอ
คิดว่าในตัวนี้หลาย
ืม
ๆ อย่างที่ว่ามันมันมันดีขึ้นอ่ะ
อืมอืมอืม
มันจะ ไม่ไอ้นั่นอ่ะ
ที่เราสังเกตนะพี่จิตรนะเพราะเราเราเป็นแล้วเนอะเราจะรู้ตัวเราเองอืม
สังเกตเพราะว่าเรากินมา แล้ว มือเราเมื่อก่อนจะไม่แดงจะไม่อะไรเลยนะ
อื
จะไม่แดงจะไม่
ม อืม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 
ออกอย่างนี้เลยนะมันจะไม่ไอ้นั่นเลยนะ มันจะดำมันจะไอ้นั่นเลยหนีบหนีบตรงนี้คัน
อืม อืม
ขนาดคันนะนี่มันหายเลยเนี่ย
อื
มันเป็นมามันคันมากเลยแล้วทีนี้มัน
มใช่ใช่ใช่พี่จิตรเออมือแดงมีเลือดฝาดขึ้นมาเลยพี่จิตรเอ้ยนั่นนะ
เกาๆแล้วนี่นะอืม นี่ อืม แล้วตีนหลังตีนหลังมือเมื่อก่อนนะจะดำเหมือนกับ